สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่าน คลิปนี้ทายดวงเดือนตุลาคมนะคะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยโชคลาภเงินทองทุกๆคนนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวัวนะคะ เรามาเปิดไพ่ทาโร่2สำรับกันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้ ตัวตนของท่านนะคะ เดือนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะคะ บางทีก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปใน ทันทีทันใดเนาะ มีไพ่ Tower เข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็ไพ่ The Sun ก็หมายถึงว่าแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เราดูแบบวุ่นวายนะคะ มี life balance ที่จะต้องจัดการนะคะ แต่ตัวของท่านก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดีนะคะ ตัว The Star นี่ก็เป็นไพ่ดวงดาวนะคะ ถึงแม้จะอยู่ในที่มืดก็ยังมีแสง ถึงแม้ว่าแสงจะไม่เจิดจ้าทีเดียวเหมือนพระอาทิตย์ แต่ก็สามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้นะคะ อยู่ในตำแหน่งของตัวตนก็หมายถึงคนที่มีความคิดที่ดีมองโลกในแง่บวกนะคะ มีพลังดีๆอยู่ในตัวเองเสมอนะคะ มีอุปสรรคใดๆก็สามารถที่จะมอง หาแสงสว่างเล็กๆ เพื่อไปสู่แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ สำหรับไพ่ใบสรุปนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่6คทานะคะ การเดินทางไปสู่จุดหมาย ไม่ได้ เป็นระยะเวลาที่ว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะกระโจนทะยานไปทีเดียวนะคะ แต่ว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ มหาไพ่ดีๆก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างเช่นไพ่โชคลาภนะคะ ก็เป็นได้เป็นไพ่1เหรียญนะคะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ แต่ว่าก็วนมาในตำแหน่งชีวิตของท่านก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ไพ่ที่เหมือนกัน2ใบก็จะเป็นไพ่ Lovers Lover ก็จะหมายถึงงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ พวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นเข้าสู่ สังคมใหม่ๆ การเล่าเรียนใหม่ๆ ที่ทำงานนะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ รวมถึงด้านความรักนะคะ ความสัมพันธ์กับบุคคลที่จะเข้ามาทำให้เรามีความสุขนะคะ ได้ถึง2ใบนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของปุตตะนะคะ การเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ รวมถึงการศึกษาด้วยเนาะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็ระวังมีใบหนึ่งเป็นไพ่กลับหัว ก็ระวังเกี่ยวกับการสื่อสารเจรจานะคะ แล้วก็การคบคนใหม่ๆนะคะ มีไพ่ The Sun เข้ามานะคะ The Sun ก็คือพระอาทิตย์นะคะ ถึงคุณจะเป็นดวงดาวนะคะ แต่มีไพ่ The Sun เข้ามาก็หมายถึงความสำเร็จนะคะ โอกาสที่จะก้าวหน้าการเลื่อนตำแหน่ง การที่ทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ตำแหน่งของกรรมะหน้าที่การงานนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ Universe นะคะ ก็เป็นคนที่ช่วงเวลานี้นะคะทำอะไรก็จะมีพลังดีๆเข้ามาช่วยเหลือ เงียบๆนะคะ อยู่ข้างๆ เพราะ Universe นี่ก็หมายถึงพลังจักรวาลนะคะสำหรับไพ่ใบนี้สำรับนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปคล้ายๆเจ้าแม่กาลีนะคะ ก็มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาคอยดูแลท่านนะคะ มีคนจะคิดไม่ดีก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไพ่ Strength นะคะ ความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราต้องทำนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความเหน็ดเหนื่อยด้วยเนาะ ทำอะไรก็จะต้องบุกคล้ายๆกับฝ่าฟันบุกบั่นด้วยตัวเองนะคะ ความสำเร็จก็จะมาหาเราได้โดยง่ายนะคะ แต่ก็มีคนช่วยเหลือพอสมควรนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางตัวเองแหละ ก็ไม่เป็นไรนะ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาอยู่เคียงข้างอยู่แล้วนะคะ มีไพ่ Tower นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นการย้าย สถานที่เรียน การจบการศึกษานะคะ ใกล้ๆกับ Death นะคะ Death ก็ rebirth การจบการศึกษา การ เปลี่ยนสายวิชาอะไรอย่างนั้น การเปลี่ยนแปลงนะคะ บางทีก็เกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยนะคะ การโยกย้าย เราดูตำแหน่ง ของ ปัญหาได้ไพ่ดีนะคะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ หมุนกลับไปยังที่เดิมที่เราต้องการนะคะ บางทีก็ หมายถึงโชคลาภเกี่ยวกับพวก บ้านที่ดินมรดก Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มาอยู่ในตำแหน่งของที่ คล้ายๆกับว่าเป็นสิ่งที่ว่าเราจะต้องแก้ไข แต่ว่าได้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ บางคนก็จะได้มี การเดินทางหรือว่าการ movement นะการเคลื่อนย้ายนะคะ การเดินทางนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเดินทางนั่งรถอะไรไป เขาหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรานะคะ มี temperance เกิดขึ้นด้วย มีใบหนึ่งนะคะ temperance นี่ก็จะหมายถึง การเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ หรือว่าการตัดสินใจนะคะ Life balance น่ะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงการจัดสรรในชีวิตของเรานะคะ โอเคก็น่าสำหรับตำแหน่งของการเดินทางนะคะ หรือว่าพวก เจ็บ สุขภาพนะคะ ก็ได้เป็นไพ่ Justice นะคะ บางทีอาจจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับกฎระเบียบใหม่ๆนะคะ ที่มาทำให้เราเครียดนะคะ Justice นี่เขาหมายถึงพวกกฎหมายบัญชีนะคะ แล้วก็กฎระเบียบเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราอาจจะต้องเข้าไปเรียนรู้นะคะ คนที่จำเป็นจะต้องทำงานเกี่ยวกับว่าต้องไปเกี่ยวพันกับ สิ่งที่มันเป็น paperwork นะ เอกสารสัญญานะคะ ก็รอบคอบนิดนึง แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ตั้งตรงนะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเขาให้ดูนิดนึงนะคะ ไพ่ Justice บางทีก็หมายถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ว่าเราเข้าไปเรียนรู้นะคะ ตัว Justice นะสำหรับบางคนก็อาจจะมีความรู้สึก แต่ในกลุ่มไพ่ทั้งหมดนี้มันไม่มีไพ่เกี่ยวกับว่าพลังลบนะ มันเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆพอมีอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถจัดการได้ดีนะคะ แต่ก็ เหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะในตำแหน่งของคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ได้ไพ่ Chariot Chariot นักรบนะคะ ที่มีความมีพลังที่จะเดินสู้ต่อไปนะคะ ประมาณว่าฉันก็ลุยของฉันไปเรื่อยๆ ไม่ได้โกรธไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นตัว Chariot เนี่ยเขาหมายถึงคล้ายๆกับว่าไปได้เรื่อยๆอ่ะมีพลังอยู่ภายในที่ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันเป็นไม่ใช่เป็นพลังแบบพายุอะไรอย่างนั้นนะเป็นพลังที่เอื่อยๆ แต่ว่าไม่หยุด มีโชคลาภเนอะการเดินทางแล้วก็โอกาสดีๆเข้ามาเนอะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่เหน็ดเหนื่อยนิดนึงเนอะ แล้วก็มีเงินทองเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะก็มีการมีโชคลาภน่าจะมีโชคลาภอะไรดีๆเข้ามานะคะ มี King of Pentacles นะคะก็คือราชาถือเหรียญเข้ามาก็จะมีคนมาคอยช่วยดูแลนะคะ เดือนนี้สำหรับคนโสดก็อาจจะมีอะไรมาให้เรารู้สึกว่าสดใสขึ้นนิดนึงนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆนะคะ เรามาจับไพ่ Oracle กันสักใบดีกว่าเนอะไพ่ Oracle นี่ ไพ่ Oracle ซึ่งเป็นไพ่แห่งสติปัญญา Wisdom นะคะสำหรับนี้นะคะได้เบอร์36นะคะ Come to the Edge นะคะก็คือเป็นจุดที่ว่าเราจะต้องข้ามจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งข้ามบันได เหมือนคล้ายๆกับว่าก้าวจากบันไดนี้ไปสู่อีกขั้นหนึ่งอ่ะบางคนบอกว่าอาจจะอยู่ที่เดิมไปก่อนก็ได้ให้มั่นคงแต่ไพ่ Oracle นี่ก็หมายถึงว่าคุณจะมั่นคงไม่ได้นะเป็นรูปผู้หญิง จะต้อง โจร คือว่ามันถือว่าจะต้องกระโดดไปข้างหน้าและเป็นเวลา step ที่ว่าเราต้องข้ามไปมันก็เป็นจุดเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่คุณต้องข้ามไป ถ้าคุณไม่ข้ามก็อาจจะมีคนมาช่วยผลัก ให้คุณไปอ่ะ มันเป็นเวลานะมันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็น timing ที่ว่าเราจะต้องไปสู่สิ่งที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าดีหรือไม่ดีนะบางทีอาจจะไม่ดีไม่ร้ายอะไรเพียงแต่ว่าเราอาจจะ คล้ายๆว่า อะไรหน้าที่หรือสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ใหม่ เราก็ ไม่ใช่ว่ามันเป็นบทเรียนใหม่ที่ว่าเราอาจจะแบบเป็นโจทย์ใหม่ ที่ทำให้เราต้องแบบว่า ต้องสนุกกับเขาอะเรียกง่ายๆบางคนก็ทำเลขอยู่บทเดิมบทเดิมก็เชี่ยวชาญแล้วตอนนี้ก็ถึงบทใหม่ที่ว่ามาท้าทายแล้วก็เพิ่มพลังดีๆให้กับเรานะคะเพิ่มความสามารถให้กับเราสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ36อังคารกับศุกร์ ก็ เป็นเวลาที่มีความสุขกันเลยเนาะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะก็ถ่ายไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆความสำเร็จที่จะเข้ามาหาเรานะคะโดยเฉพาะจิตใจของเราที่ว่าคิดในสิ่งที่ดีๆนะคะก็เลยดึงดูดพลังที่ดีๆเข้ามาหาเรานะคะโชคลาภ ก็จะเข้ามาหาเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือโอกาสดีๆต่างๆโอเคมีอะไรจะแนะนำนะคะหรือว่ามันมีอะไรที่น่าสนุกสนานก็เขียนแนะนำมาได้นะคะในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ